สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมกริมชพันธ์ในเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมก็วันนี้ครับเราอยู่กันในรหัสหลักของพี่ โดนัทมาสเตอร์เกมของเรานะครับคือตอนแรกนะกะจะไม่กดออกมาหน้าหลักแล้วแต่ว่าเดี๋ยวคนดูหาว่าเอ้ยเอารหัสคุ้นๆมานะหาว่าเดี๋ยวไม่ให้เครดิตนู่นนี่เออ นี่ครับผมเป็นรหัสของพี่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะมาสเตอร์เกมนะครับผมช่องมาสเตอร์เกมนะก็คือพี่โดนัทของเรานั่นเองนะครับผม ก็ให้เครดิตหน่อยละกันนะครับเป็นรหัสที่ผม ขอยืมเข้ามารีวิวนะครับผมเป็นตัวละคร Uta แน่นอนครับผมถ้าพูดถึงพี่คนนี้ก็ถ้านอกจากอูเต่าก็ Uta นี่แหละครับผม Uta เขาจัดเป็น boost สามนะจ๊ะก็ Uta boost สามนะครับเวลร้อยนะ อ่า นี่ครับผมให้ดู detail นี่ตัวละครมันเท่เหมือนกันนะ เออดูดิ โมเดลสวยนะ ก็เหรียญที่พี่ก็ใส่เป็นสามฟี่นะครับผมซึ่งเน้นออฟไปทางเขาเรียกว่าเลือดนะครับผม สี่พัน กว่าเลยนะ boost สามนะครับผมตอนนี้ก็เหลืออีกสี่ช่องจะ boost สี่นะเดี๋ยวเรารอ อุ้ยอันนี้มันไม่พอแล้วก็เงินไม่พอเฮ้ยจริงๆมันได้เว้ย เฮ้ยจริงๆมันได้ มันได้จริงๆมันได้เนี่ย แต่ว่าของมันไม่พอครับทุกคนก็เดี๋ยวรอพี่โดนัทเขาเอาของเอาเงินมาพร้อมแล้วพออัพ boost ส่ง boost สี่อะไรแล้วเดี๋ยวผมจะมา รีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับมาเล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับก็ต้องขอยืมพี่อีกครั้งหนึ่งนะโอเคก็เรื่องของสกง skill อะไรเนี่ยผมเคยอ่านไปแล้วนะผมเคยรีวิวไปแล้วตัวนี้ก็หลักๆเลยนะครับคือ sup อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับคู่ยามาโตะสุดเฟี้ยวเลยนะครับผม แท็กเรื่องของแท็กเนี่ยได้ประมาณ หก เจ็ด แท็กเดี๋ยวก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แท็กนะครับผม หนึ่งร้อยหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่คือโหดชิบหายโหดมากเลยโหดวายวอดเลยนะ แต่เราจะมาเล่นกันใน rank เอส เอส แต้ม หนึ่งพัน บวก ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมก็ถ้าเกิดผมเล่นกากขออภัยเพราะผมไม่ได้เล่นใน rank ที่สูงขนาดนี้มานานแล้วนะครับผมส่วนใหญ่ผมจะอยู่ rank S ลบ rank S เนี่ยประมาณนี้ครับผมผมไม่ เอามากสุดช่วงนี้มากสุดก็ S บวกนะอ่าผมไม่เคยขึ้นมา เอส เอส แต้มพันบวกมาก่อนเลยประมาณปีสองปีอะอ่ะเราโม้กันมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคตาแรกนะครับผมก็ ทีมผมนะครับมีโรเจอร์มีบิ๊กมัมแล้วก็มีโมเน่ boost สามว่าส่วนศัตรูนะครับมีเรื่องของแชงมีโหเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมกลัวเลยคือมันชอบมีสัตว์ประหลาดนะครับมันสัตว์ประหลาดเยอะมาก นะครับคือ rank สูงๆกว่านี้สัตว์ประหลาดมันเยอะแน่นอนครับผมแน่นอนว่ามี meta เวลสูงๆแน่นอนมีตัวละครที่ไม่ใช่ meta บ้างเวลสูงๆแน่นอนนะนี่คือสิ่งที่ผมกลัวนะและผมก็ไม่เคยผมไม่ได้ศึกษาวิธีการรับมือตัวพวกนี้มาอย่างดีพอนะครับซึ่งผมก็เล่นอยู่ใน rank ต่ำๆอย่างที่ผมบอกนะ ก็ผมไม่ได้จริงจังในการเล่นขนาดนั้นทำให้ผมกลัวว่า rank พี่เขาจะตกนะครับประเด็นเนี่ยคือกลัวว่า rank จะตก ฮะไม่มีอะไรเลยหนึ่งสองเด้งเลือดเหรอหนึ่งสองโอเคสวยครับได้หนึ่งคิวอู้แชงแชงปาดแชงปาดว่ะ ผมพุ่งเข้าไปอุ้ยปาดดอกเดียวฮะ มันแรงมากเลยอะ โคตรแรงอะ ไม่กล้าไปว่ะกลัวเป็นเซเฟอร์น่าจะเป็นเซเฟอร์นะ โอเคธงนั้นบวกกับโมเน่อยู่เป็นเรื่องของตัวอะไรวะโอ้เฮนคอกจะตายแล้ว ด่วนอ้าวเขาขึ้นตรงนั้นเขาไปธงแรกเขาไปธงนั้น ธงสองอะโอเคเราก็มากันครับตัวอะไรวะ เอ่อรอวะโอเครอครับผม เราจะรอรอนะครับผม ฮัลโหลรอโอเคเรียบร้อยโดนครับผมตีหนึ่งสองนะครับหนึ่ง พี่โดนัทสอนมานะครับผมว่าให้ตีหนึ่งสองแล้วศัตรูจะไม่ล้มนะครับผมอ่า เฮ้ยมันเป็นตัวคีด้วยเนี่ยตัว Uta เนี่ยผมไม่รู้นะผมเพิ่งรู้ว่าเป็นตัวคีด้วย ผมไม่กล้าไปเลยดูดิสายวิ่งแม่งเกิดมาใหม่แล้วมันก็แบบ มันจะมายึดธงกันอ่ะเอ้ยนี่แชงแน่เลยแชงครับแชงแชงมา แชงน่าจะวิ่งอุ้ยแชงแชงไม่วิ่งแชงเสือกบาดไม่เป็นไรเราขึงแชงเอ้าแชงตายอีกแล้วโอ้ยแชงตัวนี้แม่งกระจอกว่ะ โอเคตัวอะไรมาวะ ไคโดฮะ เนี่ยเหมือนยืนอู้โมเน่โคตรเก่งอะโมเน่บูทสาม อึชโอ้โหไคโดมันเก่งเกินเอาโมเน่ไปโมเน่ไปโอ้แม่งไปสองตัวเลยวะไหวไหมเนี่ย ผมไปช่วยโมเน่ดีกว่า เดี๋ยวไปทางนู้นเองโมเน่อ้าวไม่เป็นไรโรเจอร์เกิด ผมไว้ใจโมเน่เป็นพิเศษนะเพราะโมเน่เขาดูเก่งนะเขาดูเล่นเก่ง อ่าธงนี้ไม่ว่างนะธงนี้ศัตรูมาฮะ โบอาแฮนค็อกโบอาแฮนโอ้โหโบอาแฮนค็อกหลบได้ มาดิบุกมาดิ ตัวอะไรมาข้างหลังกูเนี่ย ไคโด โอ้ไคโดหนีไคโดหนี โอ้ช ไม่โดนเลยวะ เอ้ช ล้มไปดิอาจารย์เซเฟอร์ เฮ้ยทำไมวิ่งกันป่วนจังวะ วิ่งกันป่วนจังเฮ้ยไม่โดนสักตัว หนึ่งสองโอ้ไม่โดนไม่โดน ฮัลโหลเจ้ารอ เจ้านั้นจนมุมแล้วอึชตาย ตายไปซะ ตรงนี้อุ้ยโมเน่โคตรเก่งอ่ะทุกคน โมเน่เก่งจนจะร้องไห้ อีโบอาแม่งมาว่ะ อ้าวโบอาโบอาดอนแล้วโอ้โหมัน นิดเดียวมันเฉือนกันนิดเดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอ้สถานะสถานะหลุดพอดี เอ้ยสี่ สาม สองหนึ่งสวยโอ้โหไม่เก็บเก็บไม่ได้โอเคครับชนะครับผม โอ้ยชนะสักที โอเคผมเดี๋ยวเราไปดูตาที่สองกันเลยโหโมนี่โคตรเก่งอ่ะ เอ็ม วี พี โอเคครับตาที่สองครับผมก็ทีมผมมีเป็นวิตต้านะครับมีเป็นไคเอ่อโรเจอร์แล้วก็โซโลแล้วก็ส่วนทีมศัตรูนะครับมีเป็น บิ๊กมัมโอเด้งโซโลแชงนะครับรู้สึกว่าจะเจอแบบพวกโซโลกับบิ๊กมัมเกือบทุกตาเลยนะ ลองลงมาจะเป็นแชงนะ เออ ไม่สิลองลงมาจะเป็นไคโดนะ นอกนั้นก็เจอเกือบทุกตาเลยอะ คือ meta ใหม่ๆไม่ต้องพูดถึงเลยจับคู่เจอแน่นอนนะ โอเค ศัตรูจะมาวะเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาเฮ้ยปาดไม่โดนโอ้โหยโอ้โหยเอาเรื่อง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 บวกกันมันจัดตอนนี้ โอเคนี่คือข้อเสียของการบวกก่อนเปิดก่อนนะครับไหนใครบอกเปิดก่อนได้เปรียบไงเปิดก่อนแม่งโคตรเสียเปรียบเลยฮะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายืน ตีโซโลเล่นดีกว่าโอ้ยจิ้มจิ้มหนึ่งทีก็ออกหนึ่งสอง สามอุ้ยไม่ได้ว่ะโดนน่าจะโดนชุดเดียวโอ้โดนชุดเดียวเกือบตายไม่ไม่ใช่เกือบตายดิไม่ถึงครึ่งหลอด สองสาม อุ้ยเนื้อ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 โอเคเราได้เนื้อ วิต้าบวกกับโซโลน่าจะโอเคอยู่ โอ้ชได้ได้ได้หนึ่งคิวแล้ว ฮัลโหล โอ้โหอมตะตึงๆไปหนึ่งทีกูหนีก่อนอุ้ยโดนชนโดนชน คิงใส่แว้นว่ะคิงใส่แว้น หนีกันดีกว่า โอ้โหไม่รอดว่ะทุกคน หนีไม่พ้นจริงๆนะเดี๋ยวเราหลบหลังโล่กันดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหว แล้วก็คือเผาแรงด้วยนะบิ๊กมัมเนี่ยแม่งเผานานด้วยฮะ โอ้ขึงไม่โดนอีกแล้ววะเฮ้ย รอบูทติดก่อนแล้วเดี๋ยวพุ่งไปบวกโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวหลบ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 เลยหลบเลยหลบเลยโอเคบูทมาแล้วบูทมาแล้วพุ่งไปแม่งเสือกล้มต่อโอ้ยอุ้ยได้ได้ได้คิว คิวเจ้าคิงได้แล้วแล้วก็กูก็โดนเผาอีกแล้ว โอ้โหแล้วก็ปืนใหญ่เมเซอร์อย่างต่อเนื่อง skill คือหลากหลายมากบิ๊กมัมเนี่ยผมยอมรับเลยขึงขึงโดนขึงโดนสวยวิ่งเข้าไป สามโอเคโอเคโอเคล้มไปก็ดี โอเคตอนนี้มีอมตะนะครับเรามีเรามีโล่นะหนึ่งโอ้ยเรา จะแลกกับบิ๊กมัมซะหน่อยแลกไม่ไหวไม่ไหววะไม่ไหววะบิ๊กมัมโหดเกิน แลกไม่ได้ไม่ได้การแล้วพุ่งอ้า เกือบแล้วเมื่อกี้นะเกิดพุ่งไปได้นะบิ๊กมัมมึงตายแน่ๆ แต่คือบิ๊กมัมมันตีแล้วมันตีเร็วกว่าเออจะพูดตีแล้วตีเร็วกว่า เราสิบสามวิไปตึงๆเลย เฮ้ยแต่ว่าธงนั้นเสียแน่เลยทุกคน ช่วยด้วยช่วยด้วยตอนนี้ธงเสียแล้วนั่นไงธงเสียแล้ว โอเคเดี๋ยวให้เพื่อนสองคนมาธงนี้เดี๋ยวผมจะนั่งม้าไปดีวะไม่ดีวะแม่งช้ากว่า โอเค อุ้ยโอเด้งตาย ไปแบบนี้แหละโอ้โหโดนอุ้ยแม่งโคตรแรงอะ ไอสัตว์ โคตรแรง แล้วกูจะสู้ยังไงกูเจอของจริงนะตานี้กูเจอของจริง ไม่แล้วกูขึงมันไปก่อนอีแก่ อุ้ยอีแก่ไม่โดนนะทุกคน อีแก่ล้มลงอีกแล้ว บิ๊กมัมแม่งตัวบั๊กป่ะวะเนี่ยกว่าจะฆ่าได้โหโคตรยากเลย โอเคไม่อะไรเพื่อนเอ้ยเพื่อนไม่อยู่อีกยึดคนเดียวฮะ เอามาเร็วๆช่วยยึดหน่อยเร็วโอเคน่าจะชนะหรือเปล่า อย่าแค่ขอแค่ภายในเจ็ดวิเนี่ยอย่าเสียธงก็พอกันไว้ให้ได้ก็พอ เท่านั้นก็เรียบร้อยเลยชนะเลย ชึบโอเคชนะครับผมอุ้ยเกือบแล้วเกือบแพ้ ตาที่สองเกือบแพ้ฮะอุ้ยนี่เล่นจนลืมแล้วนะว่าเล่น Uta boost สามอยู่เล่นมันเกินนะโอเคเดี๋ยวไปดูตาสุดท้ายกันเลยครับผม โอเคครับตานี้ครับผม Uta เรานะฮะ เราจะบินไปแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะครับผมแบบ ไม่ใช้อะไรเลยดูว่า Uta เรานั้นจะบินเร็วแค่ไหนแต่ว่าการทดลองนี้น่าจะเฟลเพราะว่า Uta เราบินช้ามวก เป็นไรยามาโตะโดนโอ้โหไม่โดนนะแม่งกดเคาน์เตอร์ไวชิบหายเลยมันเอามือที่ไหนกดวะทุกคน <laughs> มันกดไวจังวะ โอเคโอเคหนึ่งสองสามจิ้มแตกไป ทำไมผมหอบเหมือนไปวิ่งมาเลยวะผมนอน อยู่เฉยๆ ผมคุยกับคนดูมาก หอบชิบหายเลย กูใช้พลังงานเยอะมากกับการคุยกับคนดูแบบที่คนดูนั้นไม่ได้คุยกับกู กูใช้พลังงานเยอะมาก <laughs> ตายตาย กูหอบมันไปวิ่งมาสิบกิโล โอ้แต่ว่าบิ๊กมามันไอ้นี่แล้วผมน่าจะพุ่งไปโดนสวยสวยแล้วก็ออกฮะพุ่งเสร็จก็ออกฮะ เฮ้ยเขาไม่เอามาเอ้าเขาหลบอีกแล้วเรียบร้อยสิบิ๊กมัมโคตรกระจอกเลยตอนนี้ บิ๊กมัมเล่นโคตรมึนอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็เคยเล่นมึนเราอย่าไปโทษเขาอุ๊ยโอเคเนี่ยเราเราเราหลบได้เฉย What the fuck เราหลบได้เฉยฮะ หลบได้เฉยหลบได้เฉยหลบได้เฉยโหแล้วจิ้มบิ๊กมัมดอกละสี่พันมึงคิดดูครับ คิดดูครับโอ้โหว่าถ้าบูสี่มันจะเก่งขนาดไหนโอ้โหอุ้ยโดนโดนโดนเฮ้ยขึงเอ้า โอ้โหแล้วผมก็อุตส่าห์มาตายอีกเนาะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวรอ Uta นะครับผมรอ Uta แป๊บหนึ่งนะตอนนี้แต้มเราตามเขาอยู่หนึ่งแต้มนะฮะโอเค Uta เกิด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 แล้วโอเค โอ้ยจะไม่ทัน โอเคครับ เอาไปพุ่งหนึ่งสองสามไป สาม มาแล้วมาแล้วโอ้โหหลบเกือบไม่ได้โอเคตาย บิ๊กมัมบิ๊กมัมดอนแล้วน่าจะน่าจะทำอะไรโอ้ปืนใหญ่เมเซอร์นี่ไง ขึงเรียบร้อยครับหนึ่งสองเรียบโอ้สองดอกแตกคิดดู ไวเกิน เอ้ยโหดเกินโอ้ไวเกินกูคิดอะไร กูคิดอะไรอยู่โคตรลามกเลยเอ้ยถ่ายคลิปยังลามกเลย เอาไป ไปไม่โดนครับผม โอ้ไม่โดนครับผม ตอนนี้โดนลุมแล้วนะอุตส่าห์ต่อให้สองหนึ่งเลยนะอ่าตายไปหนึ่งอ้าวอ้าวมามามาหนึ่งหนึ่งกับโซโลฮะ Uta โซโลมาหนึ่งหนึ่งกันเอามีเมาโก้มาช่วยฮะไม่เป็นไร ขึงสวย เอาฆ่ามันสิฆ่ามันไม่ได้กันอีกเหรอ ตายอู้ไม่ตายแม่งมีกันตายครับทุกคน โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องตานี้เอา เอ้ยไม่ทันเดี๋ยวก่อนโซโลหยุดหยุดโอเคหยุดได้ไอ้ ทันว่าโอ้โหไม่ทันว่ะทุกคนแม่งแพ้จังหวะสุดท้ายโคตรเจ็บใจเลย โอ้โหแม่งแพ้ทุเรศชิบเป่งเลย <laughs> จังหวะสุดท้ายโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจบกันแค่นี้เลยกันเลยคลิปนี้นะ โอเคครับผมคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ